เออ ไม่แอบเล่นอะไรคนเดียวอะเล่นด้วย <laughs> ไม่ไง เพลงนี้เลยนี่ขอเพลงแรกได้ไหมคิดถึงว่ะอยากเล่นจังคนดูต้องรู้จักเพลงนี้เป็นอย่างดีนะเพลงนี้สุดยอดเลยเอาด่านอะไรดีด่านที่มันสว่างสว่างหน่อยเอาด่านนี่แล้วกัน มา โอ้ไม่ครับ อ้าวไม่ได้เลย เอ็กเพิร์ดด้วยว่ะ เพลงอะไรวะไม่เคยเล่น โอ้ ดีเจ ปั๊บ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  เฮ้ยทำไมเขาพลาดสิบหกตัววะได้ไง ลืมกดเหรอ น่าจะลืมกดนะเมื่อกี้ ปั๊บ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 โกทวิน X Plus ด้วยนะระดับนี้ ระดับสูงมากเลยนะ ปั๊บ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 อี ตัวละครมันถูถูถูอะ ถูแบบถูถูกล่องกล่องโน้ต อืม โอ้ จบแล้วเพื่อนทนไว้ โอ้ จบแล้วจบแล้วทนไว้นิดนึง พลาดสามสิบเจ็ดตัวบ้านะ ผมไม่ได้เป็นคนเลือกนะเขาเป็นคนเลือก ฝั่งนั้นเป็นคนเลือกนะผมเลือกอีกเพลงหนึ่งเว้ย <laughs> อยากเล่นชีลืมไม่เลือก เสียดายจัง ทุกคนทุกคนโจมีร้านจะมาแนะนำลาวาบักร้านขาย Robux แบบ วี ไอ พี Server rate เจ็ด และตอนนี้เนี่ยทางร้านลาวาบักก็ปรับ rate ส่ง game pass ใหม่ด้วยนะครับ เป็น rate สิบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Fighter King Legacy Blox Fruits แล้วก็ map อื่นอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมขอรออะไรกันวะ เล่นสองสองเหรอ น่าสนใจว่ะ อ่าเอาบ้างเอาบ้าง <laughs> ไม่เล่นสองสองกันเหรอสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านเอาเพลงอะไรดีอะเอาเอ่อ อี อี ดี เหรอโอ้ให้เขาเลือกเลยก็ได้ <laughs> ผมไม่รู้จะเอาเพลงอะไรอะหาคนเล่นยากมากเลยครับไอการที่แบบเล่นโซโล่มันไม่เหมือนแต่ก่อนเนี่ยเล่นยากมาก เอาว่ะ
Three, two, one, go!
เออ อืมหนึ่ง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  <laughs> ใครมายืนข้างๆวะ เออ โอ้มา ชอบไหลเหรอได้เลย โอ้ปรับครับ โอ้ยไม่นะผมพลาดตัวหนึ่ง โอ้ยผมกดผมเผลอปล่อยตัวหนึ่งอ่ะโอ้จบเลย ผมไม่เห็นนะเมื่อกี้ <laughs> แย่ละ วัดดวงแล้วมา โอ้โหโอ้โห เฮ้ยแต่เขามีกูดอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่มาก เฮ้ยมามาวัดดวงครับสู้ชีวิตครับผมพลาดไปตัวหนึ่งเขาไม่พลาดเลย เอา วัดดวงวัดดวง โอ้โห ใกล้ละใกล้ละ เขายังไม่พลาดเลยแต่ผมพลาดแล้ว เพลงมันมาก ไอ้บอสแอนด์บอสซิฟมอสที่หายไปแล้ว เย้เอาชนะเฉย <laughs> โอ้ผม เอ ที ซี เยอะกว่าว่ะ จีจี
Three, two,
ได้เพลงอะไรวะ เฮ้ยได้ไหมผมได้ <laughs> Final Warning ว่ะ ผมลืมเปลี่ยนท่า ใครไปยืนข้างๆวะเนี่ยยืนมันสักพักหนึ่งแล้ว มา ลุย เล่นบ่อยนะช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ย ติดจัดเลยเพลงนี้ อ๋อป้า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  โอ้โห ถ้าใครพลาดครั้งเดียวอ่ะคือจบเลยเว้ย <laughs> ยิ่งเล่นเป็นกันทั้งคู่นี่แบบโอ้โหตึงเลยอ่ะ โอ้ยออซิกว่ะเกินโอ้พลาดแล้วพลาดแล้วโอเคชมนิดนึงไม่ได้เราเนี่ย <laughs> แต่เวลาชมแล้วชอบพลาดกัน โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วผม ตา นานา นานา ปาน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 า อาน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 า มันก็จะตึงๆหน่อยอะเนาะ พิมพ์อะไรวะไม่เห็นเว้ย <laughs> ทำไมแต้มเขาเยอะกว่าผมวะ มันคืออะไร เออโน้ตรัวโน้ตรัว <laughs> โอ้โอ้พลาดหกตัวแล้วว่ะเพิ่งเห็น โอ้โน้ตรัวไม่ชมแล้วแต่เขาพลาด อ่ะเห็นไหม <laughs> เฮ้ยอย่าถืออาวุธดิ ใครถือมันน่ะ โอ้ว่าตัวหนึ่งโอ้ โอ้เวปอน อย่าถืออาวุธขอร้อง อ๋อแสบตา โอ้ปะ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  เอ้ยโอชี จีจีครับ พลาดพลาดแค่เจ็ดตัวแต่สกอร์เกือบเท่าผมอะคิดเอาแล้วกันแม่ง What the fuck Counter Strike แต่งตัวเท่ดีว่ะ เท่เกินไปรับไม่ได้เอาอันนี้ไป มา Expert ไปเลย เล่นไหวเปล่าไม่รู้อีกเรื่องเปิดสองวีสองด้วยมาไม่มีใครเล่นยิงเหรอ อ่ะลุยครับ
Three, two, one, go!
โอ้ย กดได้ไงวะเนี่ย อย่าออกนะเพื่อนขอร้อง <laughs> โอ้ย ขอโทษเฮ้ยเหมือนแกผู้เล่นใหม่เลยโคตรเชียเลยขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ เจ้าขอโทษเจ้าขอโทษ ไม่รู้มันคือเพลงอะไร ขอโทษขอโทษ โอ้ยสงสารเขาอะดูดิ โอ้ยสงสารกูด้วย สงสารมือตัวเอง ดื้อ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  ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษจริงๆขอโทษขอโทษ เดี๋ยวเซอร์โน่จะสั่งสอนเจ้าเอง เซอร์โน่จะสั่งสอนเจ้าเองเจ้าแซน แซนปลอมแซนแซนตัวจริงไม่มีผม <laughs> โอ้ ชีลูมีลู ชีลูมีลู ดื้อดื้อดื้อ อ่ะ มาแล้วเจอท่องคาถาบท ไปเลยเซอร์โน่บทเข้าไป อ๋อ เฮ้ย
そんな時代ももうすぐ終わる。幻想郷のテレビショッピング、今ならさらに脳神経の発達サポート
นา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 
見ててね。
นานา นา อย่า
不自由なのだけどそれはバカじゃない。間違いだらけでも
หัวเราะด้วยนะ
物理的にね。朝になればその日も元気に朝のさ始まる。
นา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  นานานา
飲むと頭がチルミル良くなるよ。チルミルチルミル今日もチルミル飲むチルミル飲むと頭が満開。
แย่จบแล้วสั่งสอนแซน <laughs> หัวเล่นเลย
I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.